ขอคารวะ ผู้วายชน ขอยกย่องพี่น้องการอาสาทุกท่านด้วยความเคารพว่าพวกท่านผ่านมาได้อย่างสมเกียรติยศและศักดิ์ศรี ทุกทุกด่านต้านยันเช้าจนรุ่ง เขาปิดกรุง ล้อมเป็นทุ่งสังหาร การ์ดอาสา อุทิศชีพต้องภัยพาล โถมหัวใจ อภิบาลประชาชน การ์ดอาสาโถมชีวิตต้องภัยพาลพวกเขาอภิบาลคนเสื้อแดง พี่น้องการ์ดอาสา พวกท่านจงจำไว้ณเวลานี้ คือวันเวลา ที่จะเรียกคืนเกียรติยศและศักดิ์ศรีให้ท่าน และจะต้องเรียกคืนเสรีภาพให้ท่านจะต้องปลดปล่อยตัวท่านออกมาจากที่คุมขัง เพราะพวกเรา ได้ผ่านการทุ่มเท เพราะพวกเรา ได้ผ่านการอุทิศอุทิศชีวิต เพราะพวกเรา พลีชีพนี้เพื่อคนเสื้อแดง ผ่านคืนวัน วันวาด ราชดำริ ผ่านสันติ วิธีทาสราชประสงค์ ผ่านศาลาแดง ที่ยังเด่นดำรง ผ่านสวนลุม เลิกลุ่มหลงดงคนดี เลิกลุ่มหลงดงคนดี ผ่านเพลินจิต มิตรต้านยันวิทยุ ผ่านประตูน้ำ เกือบเป็นประตูผี ผ่านประตูน้ำเกือบเป็นประตูผี ผ่านรางน้ำกลางวงล้อมเขาอ้อมตี ผ่านบทขยี้ไปจนถึง เหลี่ยมดินแดง ผ่านคลองเตย บ่อนไก่ คนใจสู้ เผายางรถ พรางศัตรู หลั่งเลือดแห้ง เหมือนเป็ดไก่ หมูหมามันฆ่าแกง ไม้ไผ่พุ่งแทงไม่ถึงเทพซาตาน วัดปทุม วัดปทุมคุ้มเป็นอภัยเขต พุทธสังเวช ไม่พ้นกระสุนสังหาร ผู้สั่งฆ่า ช่างต่ำช้าช่างสามาน ธรรมสถานร่ำร้องก้องระงมปืน เสียหลายศพ เราจึงได้ รู้เดียงสา เสียหลายปี ผ่านมากว่าจะตื่น เสียศรัทธา โสมม เมื่อวานซืน ที่สุดเรา พร้อมกันยืนกล้าเป็นตาย เลือดเคยหลั่ง แห้งกรัง เปียกหยดน้ำตา เราพบหน้า ไม่ใช่เพื่อร้องไห้ เรามารวม กันเพื่อ หลอมดวงใจ สร้างฟ้าใหม่ ด้วยมหาชน คนเสื้อแดง